สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ไม่ได้รับสิทธิ์เฉพาะกลุ่มนี้ตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบได้เงิน สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดครับสำหรับหลายท่านที่กำลังรอคอยนะครับวันนี้เลยนะครับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ ครับ ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ครับ กลุ่มที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับวันนี้นะฮะมีการประกาศผลแล้วนะครับทั้งกลุ่มที่ กลุ่มที่ประกาศผลนะครับจะเป็นกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ชัดๆเป็นสีเขียวแล้วกันนะฮะ กลุ่มที่ประกาศผลคือกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะหกสี่นะใครที่ทบทวนสิทธิ์นะครับภายในสามสิบเอ็ดตุลาคมหกสี่ไม่ว่าจะเป็นม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบนะฮะ คุณตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบภายในวันนี้นะครับตรวจสอบสิทธิ์เลยเพราะสิทธิ์เนี่ย ทางประกันสังคมนะครับโฆษกประกันสังคมเนี่ยได้มีการออกมาพูดแล้วนะครับซึ่งเขาก็พูดทาง พี พี ที วี นะฮะแล้วก็บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยสิทธิ์แต่ละท่านเนี่ยตรวจสอบสิทธิ์แล้วจะเปลี่ยนข้อมูลแล้วนะครับข้อมูลของท่านจะเปลี่ยนเป็นข้อมูลอีกวันแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นข้อมูลวันใหม่แล้วถ้าข้อมูลของคุณเนี่ยเป็นที่อัปเดตนะครับเป็นช่วงวันที่สิบพฤศจิกายนหกสี่ สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกสี่ สิบสองพฤศจิกายนหกสี่อย่างนี้นะฮะ เวลาตรวจสอบสิทธิ์นะครับแสดงว่าเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับลองตรวจสอบสิทธิ์ดูนะครับแล้วก็สิทธิ์คุณเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นได้รับสิทธิ์แล้วนะครับใครตรวจสอบสิทธิ์แล้วมาแจ้งให้ผมฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามีความคืบหน้าเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้างนะครับ มาดูมาดูรายละเอียดเนื้อข่าวกันนะครับ ผมสรุปมามาสั้นๆนะโฆษกสำนักงานประกันสังคมแจ้งว่าขณะนี้พิจารณาการยื่นสิทธิ์เยียวยาครบหมดแล้วนะครับเนี่ยคุณฟังดูอันนี้ผมเอามาจาก พี พี ที วี ขอบคุณ พี พี ที วี นะครับครบหมดแล้วมีบางส่วนที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมบ้างในรายละเอียดเล็กน้อยนะครับโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยทยอยนำข้อมูลนะเขาบอกนี้เลยนะ ข้อมูลของใครที่ผ่านการทบทวนสิทธิ์นะครับ จะเอาเข้าระบบฐานข้อมูลผู้ประกันตนก็หมายความว่าม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบนะครับคนที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วเป็นขึ้นข้อมูลของสิบแปดตุลานะข้อมูลเก่าตอนนี้เนี่ยเป็นข้อมูลอาจจะเป็นสิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองพฤศจิกายนหกสี่แล้วนะครับเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดดังนั้นตรงนี้ครับใครที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณสบายใจได้ครับ เงิน คุณจะมีโอกาสได้สูงมากแต่คุณต้องตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์นะครับถ้าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ คุณจะไม่ได้เงินนะครับอันนี้คือหลายท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ คุณจะได้เงินอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณตรงตามเกณฑ์นะครับเอามาดูกันอีกนะฮะม สามเก้าเนี่ยก็คือเงินเยียวยาจะเข้าสิบเอ็ดพยนะครับแต่นะฮะใครที่ไม่ได้ในสิบเอ็ดพยไม่ต้องกังวลไปนะครับคุณจะได้ทุก ทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าเขาจะจ่ายถึงสามสิบเอ็ดธันวานะครับถ้าคุณไม่ได้สิบเอ็ดพยแสดงว่าคุณไม่ได้ตามกำหนดเวลานะฮะเขาก็จะจ่ายคุณนะครับวันที่สิบ ปด พยอีกทีนะครับ คุณก็เช็คดูนะฮะ ซึ่งการจ่ายเนี่ยจะจ่ายถึง สามสิบเอ็ด ธันวาครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ การที่คุณไม่ได้ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ย คุณจะได้ สิบแปด พฤศจิกายน หรืออาจจะได้เลยกว่านั้นอีก เพราะอะไรครับ เพราะว่าการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนของคุณอาจจะมีการล่าช้า แล้วก็ทำช้านะครับ เงินเลยไม่เข้านะครับ อันนี้ก็คือเรื่องปกติ ส่วนนะครับ มสามสาม นะฮะ วันนี้เลยนะครับ จะเงินเข้า แต่ถ้าเงินไม่เข้าวันนี้นะครับ คุณจะเข้าวันที่ สิบเก้า พยนะครับ หกสี่ แล้วถ้าคุณเป็นมสี่สิบนะ คุณอาจจะถามผมนะ ถ้าเกิดว่าจริงๆมสี่สิบเนี่ยก็จะมีเงินเข้าวันนี้เหมือนกันนะครับ บางส่วนนะครับ แต่ถ้าเงินคุณไม่เข้าก็จะได้นะครับ วันที่ สิบแปด หรือไม่ก็ สิบเก้า นะครับ พฤศจิกายนนะฮะ สำหรับมสี่สิบนะครับ ก็เข้าในอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็นี่คือข้อมูลที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านเลยนะครับ เป็นตัวเลขของวันโอนเงินด้วย แล้วก็แต่สำคัญนะครับ คุณจะได้เงินตามวันที่ผมเขียนแบบแบบนี้เนี่ย คุณจะต้องทำการตรวจสอบสิทธิ์ และการตรวจสอบสิทธิ์ของคุณเนี่ยจะต้องตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ ก็มีสองกรณีที่เกิดขึ้นครับ กรณีแรกครับ ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ย อาจจะเกิดจาก คุณสมบัติของคุณไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะฮะ คุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากนี้ แล้วก็กรณีที่สองครับ คุณสมบัติผ่านเกณฑ์แล้วครับ แต่ว่าทบทวนสิทธิ์ไม่ทันกำหนดเวลา ทบทวนสิทธิ์ไม่ทันกำหนดเวลาหมายความว่าทบทวนสิทธิ์เนี่ยต้องทันภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ถ้าคุณทำทบทวนสิทธิ์ภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถือว่าทันกำหนดเวลาคุณจะได้เงินนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับสำหรับคนที่ ไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะว่าสมัครไม่ทันกำหนดเวลานะครับผม มาคือ เรียกว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ สำหรับท่านครับที่กำลังสงสัยนะครับในเรื่องนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มที่มสามสามก่อนเลยมสามสามครับ ถ้าคุณตามเกณฑ์นะครับ ก็คือคุณจะต้องเป็นมสามสามภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ นะครับ และไม่พอครับ คุณต้องเป็นมสามสาม ที่อยู่ใน เก้า กิจการด้วยนะครับ ถ้าคุณตรงตามนี้นะฮะ แล้วทบทวนสิทธิ์เนี่ยภายใน สามสิบเอ็ด ตุลา ทบทวนนะครับ ถือว่าทำทันคุณ ยังไงก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าแล้วก็เป็นมสองไปมสามเก้านะครับมสามเก้าคือคุณต้องอยู่ใน อ่า ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ แล้วก็ ภายในเป็นมสามเก้าเนี่ยภายใน สาม สิงหาคมนะครับ แล้วก็ทบทวนสิทธิ์ภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะ ทุกอันต้องทบทวนสิทธิ์ภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมหมดเลยนะครับ ถ้าคุณทำทันช่วงเวลานี้สิทธิ์คุณจะเปลี่ยนเป็นได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ตามนี้ก็คือจะไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็นมสี่สิบนะครับมสี่สิบเนี่ยจะต้องเป็นสมัคร ภายในกำหนดเวลานะครับ แล้วก็ทบทวนสิทธิ์ภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ แต่ภายในกำหนดเวลาเนี่ยแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเล่าไปทีละจังหวัดครับ ผมจะไล่ไปที่ สิบ จังหวัดก่อนละกันครับ ก็จะมีกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาครนะครับ ใน สิบ จังหวัดนี้นะครับ คือคุณจะต้องสมัครและก็จ่ายเงินเนี่ยภายใน สิบ สิงหาคม หกสี่ นะครับ และทบทวนสิทธิ์เนี่ยภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ถ้าคุณทำไม่ทันภายในช่วงเวลานี้นะครับ ถือว่าคุณเลย เลยกำหนดเวลาของเขานะ คุณก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำทันภายในช่วงเวลานี้ ก็แสดงว่าคุณได้รับสิทธิ์ ทบทวนสิทธิ์ไปคุณก็จะได้รับสิทธิ์นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ทบทวนสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ให้สันนิษฐานว่าคุณอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์นี้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ผ่านเกณฑ์นี้ก็มาดูอีกเกณฑ์หนึ่ง ก็คือ สาม จังหวัด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยาครับ สมัครและจ่ายเงินภายใน ยี่สิบสี่ นะครับ สิงหาคม หกสี่ นะฮะ ถ้าคุณทำทันไปในช่วงเวลานี้ถือว่าทำทัน ถ้าทำไม่ทันไปในช่วงเวลานี้ถือว่าเลยนะครับ เลยเนี่ยก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ แล้วก็ทบทวนสิทธิ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำทันไปในช่วงเวลานี้ทบทวนสิทธิ์ต้องทันไปใน สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ นั่นเองครับ ต่อมาครับ ยังไม่พอมี สิบหก จังหวัด ประกอบไปด้วยกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และก็อ่างทองนะครับ ถ้าคุณอยู่ใน สิบหก จังหวัดนี้ คุณต้องสมัครและจ่ายเงินเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ ถ้าคุณทำทันไปในช่วงเวลานี้ ก็ถือว่าทันนะครับ เวลาคุณทบทวนสิทธิ์ไปเนี่ย ถ้าทบทวนสิทธิ์ภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ คุณจะได้เงินนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ทัน คุณจะไม่ได้เงิน อันนี้เคลียร์ข้อสงสัยนะครับ อันนี้ต้องเรื่องสำคัญมากนะ แล้วไม่ได้เงินเนี่ยก็คือคุณจะไม่ได้รับสิทธิ์ และเป็นข้อมูลล่าสุดของวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ นั่นเองนะครับ ใครที่ตามผมแล้วนะครับ แล้วติดตามดูแล้วฟังดูแล้วคุณมีเกณฑ์อะไรอย่างไรนะครับ ก็ลองดูนะฮะว่ามีอะไรตรงไหนที่ตัวคุณทำแล้วไม่ถูกต้องทำแล้วไม่ทันเกณฑ์เขานะครับ แล้วมาทวนกันนะครับว่าใครจะได้กี่บาทบ้างนะครับสำหรับใครหลายท่านที่กำลังอยากจะทราบในประเด็นนี้นะฮะว่าใครได้กี่บาทบ้างนะครับ เอาที่ สิบ จังหวัดนะครับ มสามสาม เนี่ย จะได้ สองพันห้าร้อย คูณ สอง ก็คือได้ ห้าพัน นะครับ มสามเก้า มสี่ศูนย์ นะครับ ได้ ห้าพัน บาท คูณ สอง เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่า นี่ สิบ จังหวัด ต่อมา สาม จังหวัดนะครับ ถ้าเป็น มสามสาม คุณจะต้องเป็น มสามสาม นะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณจะได้ สองพันห้าร้อย บาท คูณ สอง เท่ากับ ห้าพัน ถ้าคุณเป็น มสามเก้า สี่สิบ นะครับ คุณจะได้ ห้าพัน บาท คูณ สอง ก็เท่ากับ หมื่น เช็คดูนะครับว่าคุณได้เงินครบไหมนะครับ แล้วก็ไปครับ สิบหก จังหวัดนะครับ ถ้าคุณเป็นม สามสิบสาม คุณได้ สองพันห้าร้อย คูณ สอง เท่าอ่าขออภัยขออภัย สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่ง นะครับ เพราะได้ หนึ่ง เดือนเท่ากับ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าคุณเป็นม สี่สิบ ม สามสิบเก้า คุณจะได้ ห้าพัน คูณ หนึ่ง เดือน เท่ากับ ห้าพัน นะครับ ก็คือตรงกลุ่มนี้เนี่ยจะได้ หนึ่ง เดือนนะครับ นี่เลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง โอเค นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดนะครับสำหรับหลายท่านนะครับ ถ้าเกิดคุณติดตามผมแล้วเนี่ยยังมีข้อสงสัยในประเด็นไหนอยู่ พิมพ์ลงมาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ หรือกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ นี่คือข้อมูลที่ต้องรีบนำมาฝากทุกท่านกันเลยนะครับ นี่เป็นด่วนมากเลย วันนี้ผมลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ที่ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ